สวัสดีค่ะ
หมุนหมุนหมุน
ตอนนี้นะคะเอาไหมลูกไข่ต้มหน่อยละเอาไหม ปั้นเอาข้าวเหนียวนะลูก
จับไฟกันแล้ว
ปั้นเอาไข่ต้มปั้นเอาข้าวเหนียวนะลูก
พ่อหลัง มีน้อยก็อยู่กับท้ายบ้านวันนี้
บายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปวด จะมาตำมาจะเห็นอะไรมาไปไหว้ทางอยู่ลานห้อง จะเจือแหละวะ
<laughs>
ปวด
แล้วมันมันมาเนี่ยเวลามันมามันก็จะยกนิ้วให้เรานะไอ้หมิวมันก็จะยกนิ้วเอาเยี่ยม
เยี่ยม
อ่ะยกดูดินทำดู
เยี่ยม
ทำดูเยี่ยมทำยังไง
เยี่ยม
ทำเราทำดูทำดูเยี่ยม
ไหนไหนไหนทำดิ
มาไหว้มาไหว้ปะยกโป้ให้
ไหว้อ่ะไหว้ไหว้มีทำยังไงไหว้สวัสดี
อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทำยังไง
นักเรียนก็ต้องสวัสดีค่ะจ้ะ
เยี่ยมอ๋อทำอย่างนี้เยี่ยม อ่ะสวัสดีค่ะทำยังไงสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทำยังไง
ไปแล้ว
อันนี้ภาษาอะไรเนี่ย
น้องนาเดียก็ข้าวหนึ่งปั้นนะคะไข่หนึ่งใบเนาะ
ยกนิ้วโป้งสองนิ้วเอาหัวใจให้ ให้หัวใจภาษามืออ้ำ อ้ำก่อนอ้ำก่อนลูก
เป็นยังไง อ่า
อ้ำ
ก็จะมีน้องนาเดียน้องหมิวน้องโอมน้ำมนต์นะคะ
ปลายังไม่มาถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ลุง
ใส่เกลืออยู่นี่ไงใส่อยู่เค็มอยู่ลูก
ช่างก็จะไปส่งตลอดนะคะ
เหนียวแล้วว่า ล่มอยู่ไหนล่ะ
เห็นไหม
ไม่
เห็นไหมกล้องค่อยนะป้า
กลางล่ม
นี่ไงร่ม
ป้าใช่ป้า
อ๋อล่มล่มน้อยอยู่ในกระเป๋าเขามี
ไปรีบเดิน โอ้ยเนาะ
เร็ว ยิ้มหนึ่งสองสามอยู่นิ่งๆ
นักเรียนคนนี้แหละสดใสกว่าเพื่อน
เสื้อลายม่วง
แบบแบบเราเราแบบถ้าเห็นถ้าเห็นน้องแอมมิวนะจะยิ้มไม่ลงนะเพราะว่า
ผมเกลียถักเปลีย
เมื่อคืน เมื่อคืนแบบห่อเอาข้าวแล้วก็เอากับข้าววิ่งตามย่าย่าก็ขำขำแบบ น่าจัดการของนางทุกอย่างเสื้อนางแพมเพิร์สนางนมนางกับข้าวนาง
อ่า
จะหิ้วเอาไปหมดเลย
มาเมื่อคืนไปนอนกับย่าบ่
ไปนอนกับย่าบ่
ใช
ใช่
อ๋
่
เราก็บอกว่าหนูต้อง
อเตรียม
ปาเถอะ
นอนนะหนูพรุ่งนี้เช้าหนูจะได้ตื่นแต่เช้านางก็หลับเลย
มิว
เตรียมอุปกรณ์นะคะไปนอนกับย่านะคะ
มิวเดี๋ยวไม่สบาย กลางลม
แบบหนูต้องนอนนะถ้านอนนอนดึกหนูจะไม่ทันเพื่อนหนูต้องนอนแล้วก็ก็หลับเลยเขาบอกง่าย
อืม
ไม่งั้นก็เดินกลับมารออ้าวตัวตาวันนี้
จะกินได้ไง ปิดแล้วจะกินได้
กิน
อีกคำหนึ่งลูกอีกคำ
อย่างไรฮะ
โอ้กินนั่นล่ะ
โอ
อีกคำหนึ่งค่ะอีกคำหนึ่งมิน
้ยปิดแล้วจะได้กินบ่บัดนี้
มิน
จะได้กินเขา
อีกคำหนึ่งลูกจะได้โตไวๆ
น้อยนอนอยู่
อ่ะอ่ะอ้ามอ่ะนอนนอนอ้าม
อ้าว
อ้าม
โมแมน ลูกเรานอนลืมตื่นแล้วเมื่อยบอกจ้ะ แต่ข่อยก็ยังบอกว่า
กินข้าวก่อนเด้
มิวหกโมงครึ่งแล้วเร็วเร็วเร็วย่าเราสิฟ้าวไปได้ดีว่าไปส่งย่าได้ดีวะ
อ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวกินผลไม้ก่อน
เร็วเร็วเร็วอามีนะมากินน้ำมันดิลูกกิน
ย่าก็กลับไป
พร้อมกัน
ส่งนะคะบุคคลสำคัญ
<laughs>
โอ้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 เอาเอาเอา
นี่นะมาขวดนะมาให้ย่าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวเอาไปนี่
เอาขวดมาเฮ้ยย่าแล้วนะลูกเอามา
ดีได้เราตัดสินใจล้างถ้วยล้างชามเนี่ยไปงั้น
เอากินก่อน กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวอย่าพาบีบ
ว้าวุ่น
สิกินหรือว่าจะให้มาปูปี
ค่อยบอกว่า
ผมจะกินผลไม้
กินอะไรครับผลไม้หนูจะกินอะไรตะลึงเมื่อไอ้เปรี้ยวทำเมนูนี้
จะไปแล้ว เออเห็นคลิปยาอยู่
โอ้โห มาได้คลิป
ไปได้หมื่นแล้วมั้ง
มาไม่ถึงมาได้คลิปปังที่นี้
แม่ดาจะไปเปิดประตู
วันนี้
เปิดแล้ว
ประตูท่านได้เปิด
เปรี้ยวหนู
เปิดแล้ว
ตาม
ประตูแล้วก็มา
เปรี้ยวตลอดเลยวันนี้
ขอบคุณนะคะมนุษย์นะคะไปไปมีน้อยไปขึ้นรถแล้ว
ได้เพิ่งจอด ย่างไปตากฝน
มาด้วยนะพี
อย่าไม่สบายนะ
่
บายบายพี่หรือยัง
ไหน bye bye ได้ยังไหน
พี่ก็ไม่ได้มีผู้ใดมั่ว
bye bye แบบไหน
พี่ก็ไม่ได้มีผู้ใดมั่ว
ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่นะลูก บ๊ายบาย
บายบายยาชีแม่
คืนนี้จะนอนกับใครเนาะมีน้อยย่าไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเดี๋ยวเดี๋ยวย่ามาใหม่นะ
นอนกับแม่ตัว
อ๋อ ได
อ้าว
้
ดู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 
ย่ากับแม่ทินนะคะเออหยิบไปอีกเอาอีกสองหน่วยแม่
ไปแล้ว ถุงนะเฮ้ย
ไปก่อน
เอาแล้วเอาข้าวแล้วต้นถุง
ไป
โชคดีโชคดี
โชคดีเด้อ
เดินทางปลอดภัย
ไปแล้วนะคะ
วันนี้จะไปนอนกันท้ายบ้านไปนอนเต็นท์ไปป่ะ
ฝนตกอยู่หนูจะไปโรงเรียนเนาะ
เปรี้ยววันนั้นป้าที่บ้านเราไปเนี่ย
หนูนอนกับแม่เปรี้ยวก็ได้
เดินทางกลับกกอกนะคะ
หนูก็เจอแล้วยาชีไปซื้อผลไม้เนาะ
ได้แล้ว
ไปไปมา
ส่งนักเรียนแล้วก็จะเลย้ไป
ไปแล วนะคะ
เอาแต่ข้าวเต้นอยู่นั่นแหละ
ส่งย่านะคะ กับแม่ทินนะคะ
คนก็นอนอยู่นี่ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ครัวกันก่อนนะคะเนื่องจากว่าฝนมันตกลินนะคะ ก็เลยมาช่วยกันที่ครัวก่อน ฝนตกลินลินนะคะ
ท่านนี้มันหลับแล้วท่านที่
ไม่ได้ ทำ
หวาน
นี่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 
นี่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 
ทับทิมลูกใหญ่นะ เอฟ ซี นี่
น้ำมันมันเห็นอันนี้มันละจองเด้อเขาไป้เด้อ
โอ ยน่ากินมากเลยนะ
โอ้โหจำไม่ได้ โอ้มาแล้วมาแล้วค่ะป้าจุ้ยนะคะ
น่ากินมากเลย
คุณชนธิดานะคะ มา
อืมหวานมาก
คุยทักทายกันสักก่อนก่อนกลับ
หวานมากหวานมาก
เอา
มาแล้วนักเรียนตัวน้อย
โอ้ยไอเสือไอเสืออันนั้น
โอ้โห วันนี้ทำไม ใส่อะไรนะ ดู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 
น้องใส่เสื้อลาย
อุ้ยวันนี้ติดโบสีชมพู
น้องใส่เสื้อลาย
นี่ทับทิมนี่ลูก
ใส่ลายจริงหนอสมยง
ทับทิมทับทิม
จมูกน้องนางก็โด่ง
เออวันนี้แต่งตัวน่ารักนะ
เอ้ยอันนี้เนาะไปไปกินข้าวลูก
วันนี้ทำไมปิดจมูกอะลูก
หนูไม่สบายเหรอหนูเป็นหวัดเหรอคะ ไม่ได้เป็นแต่หนูอยากใส่เหรอคะ
อื มสวยจังเลย
โอ้หนูอยากใส่เท่ๆเหรอคะ
เออดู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 กิฟต์สิดูกิฟต์สิทำไมน่ารักจังเลย
โอ้ ย
ทับทิมกินเลยลูกกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนนะจ๊ะ
ตอนนี้แม่ครัวใหญ่กำลังใส่
อ้าวกินไม่ได้แล้วโอ้คิดว่าจะไม่เปิด
ไอ้บิ๊กเค้กนะบิ๊กเค้ก
คิดว่าจะไม่เปิดอ้าวปิดอีกแล้ว
แอนซิใบนั่นแหละอยู่ในสมุดไปแล้วก็แล้ว เพราะว่าเอามาครบแล้วเพราะว่า เพราะเราแอน
ได้
ใส่ถุงเถอะ เอาออกก่อนแล้วค่อยใส่กินข้าวก่อน เปิดอันนี้บอกโอ้มันสลัดกระยาซีอีก อ่ะเปิดออก
เดี๋ยวกินข้าวอยู่ปะลูก
อ้าม อ้าม กินไหมข้าวนะนาเดียนาเดียน้องมิวกินข้าวไหม มากิน
มิวมาว่าบอก
มามาพี่มาพี่มาพี่ เป็นยังไง นอนเมื่อคืน สนุกไหม
มากินข้าวกับมีน้อยนี่ลูกไข่ต้มนะ
สนุกสนุกค่ะบอก สนุกค่ะ
ใส่เมสเห็ดสั่ง
หนูใส่ทำไมแมทนะหนูจะเหมือนเพื่อน
ใส่เมส ปิดไม่สบายบอก ไม่อยากเหมือนเพื่อนที่โรงเรียน
ถามพี่หมิวพี่หมิวทำไมไม่ใส่คะ
ไข่ต้ม
มันร้อน
กินข้าวยังลูก เอ็นเอ็นหันหน้ามาหน่อย เอ็นเอ็นหันหน้ามาหาปะปุ๊ หนึ่งสองสาม หันหน้ามาอีกมันไม่หันมา เร็ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ความน่ารักของมินน้อยนะคะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีค่ะ